สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องที่น้องคนหนึ่งมาเล่าให้ผมฟังครับ เอาเป็นว่ามันเป็นประสบการณ์ตรงของน้องเขาเลย ไม่ใช่เรื่องแต่ง ไม่ใช่เรื่องฟังต่อกันมา แต่มันเกิดขึ้นจริง กับโรงแรมแห่งหนึ่ง บนดอยทางภาคเหนือ น้องเขาชื่อนัทครับ อายุ ยี่สิบสี่ ทำงานฟรีแลนซ์ตัดต่อวิดีโอ และบางทีก็รับถ่ายรีวิวโรงแรมเล็กๆ ตามคำสั่งเพื่อนๆ คือเป็นเด็กที่ใช้ชีวิตง่ายๆ ไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดจะไปล่าท้าผีอะไรทั้งนั้น แต่ทีนี้วันนั้นนะต้องขึ้นไปส่งของที่โรงแรมบนดอยแห่งหนึ่ง แล้วก็คิดว่าไหนๆก็ขึ้นไปแล้ว จะถ่ายหมอกถ่ายวิวมาเก็บไว้ทำคลิปด้วย แต่ปรากฏว่างานมันง่ายนะครับ แต่สิ่งที่เจอไม่ง่ายเลย นัดเล่าว่าขับรถเก๋งคันเล็กขึ้นดอย ถนนคดเคี้ยว ฝนตกปรอยๆ หมอกนี่หนาเป็นกำแพงขาวเลย เห็นทางข้างหน้าสักสิบเมตร ก็ถือว่าโชคดีแล้วครับ ตอนเล่าให้ผมฟัง นัดพูดติดตลกว่า พี่ ตอนนั้นผมแทบจะเอาหน้าไปจ่อกระจกแล้วนะ กลัวหลุดโค้งลงเหว จนกระทั่งถึงป้ายไม้เก่าๆป้ายหนึ่ง สีซีดๆ เขียนตัวหนังสือสีขาวว่า Hotel หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเลขนี้เด่นชัดสุดเลย ส่วนตัวอักษรภาษาอังกฤษด้านล่างนี่เลือนจนแทบอ่านไม่ออก นัดบอกว่าตอนเห็นป้ายก็โล่งใจนะ เหมือนถึงที่หมายแล้ว แต่พอขับเข้าไปถึงตัวโรงแรม กลับรู้สึกแปลกๆ ตึกมันเป็นคอนกรีตห้าชั้น สีเทาอมเขียว ไม่มีความหรูหราอะไรเลย ดูเงียบมาก เหมือนอาคารที่ถูกลืมมากกว่าจะเป็นโรงแรม พอเดินเข้าไปในล็อบบี้ สิ่งแรกที่นัดสัมผัสได้คือ ความเงียบครับ เงียบจนได้ยินเสียงเข็มนาฬิกาบนผนังเดินติ๊กติ๊กติ๊ก บนเคาน์เตอร์ไม้มีระฆังใบเล็กวางอยู่ นัดก็เลยกดไปสองครั้ง ติ้งติ้งแป๊บเดียว ประตูหลังเคาน์เตอร์ก็เปิดออก มีผู้หญิงสูงอายุผมขาวรวบเป็นมวย เดินออกมา หน้าตาใจดีนะครับ แต่ดูง่วงๆเหมือนเพิ่งตื่นเลย เธอแนะนำตัวว่าป้าเอื้อง บอกว่าดูแลโรงแรมนี้แทนผู้จัดการ แล้วก็ยื่นกุญแจห้องมาให้ นัดก้มลงมอง กุญแจเป็นเหล็กหนักๆ ห้อยป้ายอะคริลิกใส สลักตัวเลขชัดเจน ร้อยห้าสิบ
นัทก็ถามแบบงงๆ ป้า ห้องผมชั้นไหนครับ ป้าเอื้องตอบเสียงเรียบๆเลยว่า ชั้นหนึ่ง สุดทางซ้ายติดลานหญ้าห้องร้อยห้าสิบ นัดฟังแล้วก็แปลกใจครับ เพราะเลขร้อยห้าสิบปกติมันต้องอยู่ชั้นห้าใช่ไหม แต่ที่นี่เขาเรียงแบบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบยาวไปเลยทั้งชั้น นัดเลยเก็บความสงสัยไว้ไม่ได้ถามต่อ รายละเอียดภายในห้อง ประตูห้องเป็นไม้สีน้ำตาลเข้ม มีตาแมว สติ๊กเกอร์คำเตือนว่ากรุณาล็อกกลอนด้านในทุกครั้ง พอเปิดเข้าไปนัดบอกว่า เฮ้ย ห้องมันก็ดูโอเคนะ ไม่ได้โทรมอะไรแค่เก่าๆ มีเตียง queen size ผ้าปูสีขาว หมอนสองใบ ข้างเตียงมีโคมไฟเล็กๆ กับโทรศัพท์บ้านสีครีม ปลายเตียงมีทีวีติดผนังจอแบนแต่รุ่นเก่า รีโมทนี่ถูกหุ้มด้วยถุงพลาสติกใสเก่าๆเหนียวๆ ระเบียงเปิดออกไปเห็นหมอกคลุมต้นสนสวยมาก แต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนโรงแรมท่องเที่ยว มันเงียบจนผิดปกติ ห้องน้ำก็ปกติครับ แต่พัดลมดูดอากาศเสียงหวีดแหลมจนหูอื้อเลย กระจกเงามีจุดดำๆเสื่อมตามกาลเวลา นัดเล่าว่า แรกๆผมก็ถ่ายห้องเก็บไว้เฉยๆไม่ได้คิดอะไรเลย หลังจากลงไปเอาใบเสร็จ นัดเล่าว่าป้าเอื้องหันมาพูดประโยคหนึ่งเหมือนเพิ่งนึกได้ ถ้ากลางคืนไฟตก ไม่ต้องตกใจนะลูก เครื่องปั่นมันสลับเฟสช้า แล้วห้องหนูมันอยู่ปลายท่อ ถ้าได้ยินเสียงน้ำไหลทั้งๆที่ไม่ได้เปิด โทรมาหาป้าได้เลย นัดฟังแล้วว่าขำๆ โอเคครับป้า แต่เอาจริง ใครจะไม่เก็บมาใส่ใจนะครับคำพูดมันเหมือนเตือนอะไรบางอย่างมากกว่าจะเป็นคำอธิบายเรื่องระบบน้ำ
ความผิดปกติเริ่มมา ตอนสองทุ่มนั่งทำงานอยู่บนเตียง อยู่ดีๆ ทีวีที่ปิดอยู่ก็ดัง ปี๊บเปิดขึ้นมาเองครับ ภาพนี่เป็นสีขาวดำวูบเดียวก่อนดับ นัดสะดุ้งเลย แต่ก็ยังบอกตัวเองว่า อืม ของรีโมทหลอนๆ เครื่องเก่าๆ มันเป็นกันได้ สี่ทุ่ม โทรศัพท์บ้านดัง ตืดตืดนัดรับ ปลายสายเป็นเสียงป้าเอื้อง ถามว่า ลูก เปิดน้ำอยู่หรือเปล่า ปั๊มน้ำมันขึ้นเหมือนมีคนเปิด
นัดก็ตอบไปว่าไม่ได้เปิดครับ ป้าก็เงียบไปนิด ก่อนจะพูดว่า อืม ป้าดูให้ละกัน แล้ววางสาย นาทีนั้นเอง นัดบอกว่าได้ยินเสียงน้ำไหลจากท่อบนเพดาน สู้ ดังผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วเงียบ นัดบอกรอยที่ไม่ควรมีมันก็มาแล้วครับพี่ เที่ยงคืนครึ่ง นัดจะนอนนะครับ เปิดม่านดูหมอกขาวโพลนด้านนอก แล้วก็จะปิดไฟพอดี แต่เหลือบไปเห็นที่กระจกบานเลื่อนตรงระเบียง มันขึ้นฝ้าเป็นไอ แล้วปรากฏรอยนิ้วลากชัดๆ เป็นตัวหนังสือไทยว่า โคร นัดเล่าว่า พี่ ผมค้างเลยครับ หัวใจเต้นตึกตักตัก มือผมเย็นเฉียบไปหมด ในหัวนัดบอกว่าไม่มีคำไหนเลย ในหัวมีเพียงคำว่าเชี่ย แต่สุดท้ายก็พยายามบอกตัวเองว่า อ๋อ คนก่อนอาจเขียนเล่นไว้ตอนห้องมันชื้นๆ แล้วพออุณหภูมิเปลี่ยนมันก็โผล่มา เขารีบเอาผ้าไปเช็ดจนหาย แล้วก็มุดผ้าห่มนอนต่อ แต่ยังไม่ทันหลับสนิท ก็ได้ยินเสียง ครืดครืด เหมือนล้อรถเข็นถูกลากไปตามพรมทางเดินนอกห้อง เสียงหยุดลงตรงหน้าห้องนัดสักพักก่อนจะเคลื่อนไปต่อ
คืนแรกที่นัดเจอ ผมว่าใครมาเจอเองคงนอนไม่หลับทั้งคืน แต่เอาจริงนัดบอกว่าพอเหนื่อยมากๆก็หลับไปได้บ้าง ถึงจะหลับหลับตื่นตื่นก็ตาม ตื่นเช้ามา แสงแดดลอดม่านเข้ามา หมอกจางๆ ยังคลุมภูเขาอยู่ นัดเล่าว่าตอนเช้านี่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับพี่ เหมือนห้องมันปกติทั่วไป ทั้งที่เมื่อคืนเขาเจอรอยนิ้วแปลกๆ เห็นกับตา ได้ยินเสียงรถเข็นลากผ่านหน้าห้อง เออ มันเป็นงี้แหละนะครับ เรื่องผีๆเนี่ย พอตะวันขึ้นทีไร มันก็เหมือนทุกอย่างถูกกลบไปหมด
เช้าแรกที่หลอยห้าสิบ นัดลุกไปล้างหน้าในห้องน้ำปรากฏว่ากระจกเงาใบนั้นยังมีจุดดำๆเหมือนดวงตาสองดวงคอยมองอยู่ตรงมุมบน เขาเลยเอามือปิดแปรงฟันอย่างเร็วแล้วก็เลี่ยงไม่มองมันตรงๆอีก ลงไปทานข้าวเช้าในห้องอาหาร ทั้งโรงแรมมีแขกแค่สองโต๊ะโต๊ะหนึ่งเป็นครอบครัวคนจีนอีกโต๊ะเป็นนัดคนเดียวส่วนป้าเอื้องก็ยังยืนเฝ้าเหมือนเดิมตอนนั้นนัดอดไม่ได้ครับเลยถามป้าเอื้องไปตรงๆว่าเมื่อคืนผมได้ยินเสียงรถเข็นบนทางเดิน ป้ามีแม่บ้านทำงานดึกด้วยครับ ป้าเอื้องเงียบไปสักพักก่อนยิ้มบางๆแล้วตอบแค่ว่า ห้องนั้น มันอยู่ปลายทาง เสียงมันชอบสะท้อนลูก ฟังดูเป็นคำตอบที่ไม่ตอบแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ หลังจากไปถ่ายวิวแถวๆนั้นช่วงสายๆกลับเข้าห้องประมาณบ่ายสามนัดเล่าว่า เปิดประตูเข้าไปปกติแต่สิ่งที่แปลกคือ ตู้เสื้อผ้าที่เขาปิดไว้เมื่อเช้ากลับเปิดอ้าอยู่ บนไม้แขวนเสื้อมีเสื้อคาร์ดิแกนสีกรมตัวหนึ่งห้อยอยู่ทั้งๆที่เมื่อคืนเช็คแล้วไม่มีอะไรอยู่เลย นัดบอกว่าผมนี่ใจหวิวเลยพี่เสื้อแบบเดียวกับที่ป้าเอื้องใส่เป๊ะ เขาไม่กล้าจับไม่กล้าขยับแค่เอามือดันประตูตู้ปิดแล้วถอยออกมา คืนที่สองเริ่มต้นแล้วครับทุกคน เดี๋ยวผมขอดื่มน้ำแป๊บ ตัวค่ำนัดตั้งใจว่าจะไม่นอนดึกแล้วแต่ก็ยังต้องนั่งตัดต่ออยู่บนเตียงทีวีที่เมื่อคืนเปิดเองดื้อๆคราวนี้นัดตึงปลั๊กออกตั้งแต่หกโมงเย็นปิดทางมันไปเลยแต่ประมาณสี่ทุ่มไฟในห้องเริ่มกระพริบเบาๆคล้ายๆแรงดันไม่พอเสียงท่อบนฝ้าก็ดังอีกแล้วครับสู้ยาวๆเหมือนมีคนเปิดฝักบัวห้องน้ำนัดเดินไปแนบหูที่กำแพง และสิ่งที่ได้ยินคือเสียงคนไอแห้งๆติดๆกันสองสามทีก่อนจะเงียบลง นัดบอกว่าผมนี่แทบจะวิ่งออกจากห้องเลยพี่แต่ใจคิดว่าถ้าเปิดประตูไปข้างนอกตอนนี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเจออะไรเลยกัดฟันนั่งอยู่บนเตียงต่อ ตอนเที่ยงคืนกว่าๆอยู่ดีๆได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกมาจากกระจกระเบียงนัดสะดุ้งหัวใจเต้นรัวรีบหันไปมองกระจกมืดสนิทเพราะปิดม่านทึบแต่เสียงมันดังมาจริงๆเคาะชัดๆสามทีติดกันนัดเอาไฟฉายมือถือส่องไปที่ม่านมันขยับเบาๆเหมือนมีลมผ่านแต่ประตูระเบียงเขาล็อกไว้แล้วแน่นอนเขานอนนิ่งๆในผ้าห่มไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง จนตีหนึ่งกว่าเสียงเคาะก็หายไปเอง เหตุการณ์ที่ทำให้นอนไม่ลง ตีสองสิบห้าโทรศัพท์บ้านดังขึ้นอีกครั้งนัดลังเลอยู่นานแต่สุดท้ายก็ยกหูขึ้น ไม่มีเสียงใครครับ มีแต่เสียงหายใจหนักๆตรงปลายสาย หายใจยาวๆช้าๆแบบใกล้หูมาก นัดวางสายแทบไม่ทัน เขารีบถอดสายโทรศัพท์ออกจากตัวเครื่องแล้วโยนไว้บนโต๊ะหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา
ปิดท้ายคืนที่สอง นัดเล่าว่า หลังจากนั้นเขาก็แทบไม่ได้นอนเลยครับนอนคุมโปงจนฟ้าสว่าง
ตอนเช้าลงไปเจอป้าเอื้องอีกที ป้ายังยิ้มให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่นัดกลับเห็นเสื้อคาร์ดิแกนสีกรมห้อยอยู่บนเก้าอี้ข้างเคาน์เตอร์ล็อบบี้ ป้าเอื้องก็ใส่คาร์ดิแกนสีกรมอีกตัวอยู่แล้ว นัดเลยคิดในใจว่า เมื่อคืนเสื้อที่อยู่ในห้องผม มันคืออะไร
คืนที่สองผ่านไปแบบแทบไม่ได้นอน นัดตื่นขึ้นมาพร้อมกับตาแดงๆ หน้าซีด ผมจำได้ในตอนเขาเล่าเขาพูดว่า พี่ผมแม่งอยากเช็คเอาท์เลยนะ แต่ของยังไม่ได้ส่งผู้จัดการเขายังไม่มา แล้วผมต้องถ่ายหมอกตอนเช้าอีก มันเลยจำใจอยู่ต่อ เช้าอันแปลกประหลาด ตอนนัดลงไปกินข้าวเช้า เขาสังเกตว่าป้าเอื้องใส่คาร์ดิแกนสีกรมเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ที่เก้าอี้ด้านหลังเคาน์เตอร์ยังมีเสื้อคาร์ดิแกนอีกตัววางพาดไว้ นัดมองแล้วหัวใจหวิวครับ มันเหมือนกับเสื้อที่เจอในห้องเมื่อคืน ไม่มีผิด เขาไม่ได้ถามอะไร เพราะถามไปก็คงไม่เจอคำตอบ สายๆประมาณเก้าโมงกว่านัดก็ได้เจอผู้จัดการโรงแรมจริงๆสักที เป็นผู้ชายวัย สามสิบ ปลายๆ ชื่อพี่เก่ง ใส่เสื้อเชิ้ตฟ้าเรียบร้อย ดูเป็นมิตรดี นัดเลยลองเล่าแบบติดตลกๆว่าเมื่อคืนเจอทีวีเปิดเอง เจอเสียงน้ำในท่อ เจอเสียงโทรศัพท์แปลกๆ พี่เก่งหัวเราะ แล้วตอบแบบไม่จริงจังว่า โอ๊ยโรงแรมเก่าอ่ะน้อง ระบบมันหลอนประจำใครพักก็เป็นทั้งนั้น คำพูดนั้นฟังดูปกติ แต่ทำให้นัดไม่สบายใจเลย เพราะมันเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิด นัดตั้งใจจะงีบสักชั่วโมงเพราะอดนอนมาสองคืน แต่พอเปิดประตูห้องร้อยห้าสิบเขาเจอบางอย่างที่ทำให้เขาสะดุ้งเฮือก พวงกุญแจห้อง ร้อยห้าสิบถึงสอง วางอยู่บนโต๊ะหัวเตียง ทั้งๆที่เมื่อคืนเขาไม่ได้ถืออะไรเข้ามาเลย กุญแจของเขาคือร้อยห้าสิบธรรมดา แล้วนี่ร้อยห้าสิบถึงสองคืออะไร นัดหยิบขึ้นมาดู ตัวป้ายอะคริลิกเป็นรอยสนิมเล็กๆตรงห่วง เสียงเหล็กกระทบกันดัง กริ๊งในห้องเงียบๆ เขาไม่กล้าพกไว้ เลยเอาวางไว้ที่โต๊ะตามเดิมแล้วปิดประตูห้อง
เริ่มต้นคืนที่ สาม ครับ หัวค่ำวันนั้นฝนตกหนัก ลมพัดแรงจนม่านสั่น หลอดไฟบนเพดานกระพริบอีกตามเคย นัดนั่งอยู่บนเตียง เอาผ้าห่มคลุมตัว ดูซีรีส์ในโน้ตบุ๊กไปเรื่อยๆ จะไม่สนใจอะไรทั้งนั้น จนกระทั่งเกือบสี่ทุ่ม ไฟในห้องวูบหนึ่ง แล้วทุกอย่างเงียบสนิทครับ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น อยู่ดีๆ ทีวีที่เขาดึงปลั๊กออกแล้ว ก็ดังปี๊บขึ้นมาเอง หน้าจอไม่ใช่ช่องรายการ ไม่ใช่ no signal แต่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ขาวดำเลมสว่า นัดเล่าว่า ผมเห็นภาพทางเดินชั้นหนึ่งครับ เห็นพรมแดง เสียงซ่าๆของจอทีวีดังแทรก แล้วภาพมันตัดมาที่ปลายทางเดินตรงห้องร้อยห้าสิบ นั่นแหละตรงหน้าห้องร้อยห้าสิบมีเงาคนยืนอยู่ ตัวผอม ผมยาว ใส่คาร์ดิแกนสีกรม หันหลังให้กล้อง นัดวิ่งไปดูตาแมวของประตูทันที ข้างนอกว่างเปล่า ไม่มีใครเลย แต่พอหันกลับมามองทีวี ภาพยังค้างอยู่ที่เงานั้นเหมือนเดิม ก่อนจะตัดดับไปกลายเป็นจอดำ สิ่งที่ได้ยินในห้องน้ำ นัดเล่าว่าเขาไม่กล้าออกจากห้องแล้ว เลยพยายามนอนคุมโปง แต่ราวตีหนึ่งครึ่ง เสียงน้ำจากท่อบนฝ้าก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ตามด้วยเสียง คนกระซิบเบาๆ นัดลุกพรวดไปห้องน้ำ เปิดไฟส่องดู เห็นบนกระจกเงาเป็นไอฝ้าขึ้นเต็ม แล้วมีลายมือเขียนไว้ชัดเลยครับ ห้ามนอนหันหัวไปทางพัดลม ลายมือเหมือนถูกเขียนจากข้างในกระจก ไม่ใช่ข้างนอก Why Sure นัดบอกผมว่าตอนนั้นผมยอมรับเลยพี่ว่ามันไม่ใช่ระบบไฟ ไม่ใช่เสียงท่อ มันคือใครบางคนที่ยังอยู่ในห้องนี้จริง ๆ นี่คือคืนที่ สาม ของห้อง ร้อยห้าสิบ คืนที่สิ่งที่หลบๆซ่อนๆมาตลอด เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น นัดเล่าให้ผมฟังว่า พี่ตอนผมเห็นกระจกมันมีลายมือเขียนอยู่ข้างในนะ คือผมขนลุกไปทั้งตัวเลย มันไม่ใช่แค่ไอ้น้ำแล้วโผล่เป็นลายเหมือนเมื่อคืนก่อน มันเหมือนมีใครตั้งใจเขียนจากด้านในจริง ๆ เขารีบเอามือเช็ดเช็ดเช็ดแต่ไม่หายครับ ยิ่งเช็ด ยิ่งเหมือนลายมันชัดขึ้น เหมือนน้ำมันซึมออกมาจากเนื้อกระจกเอง สุดท้ายเขาทนไม่ไหว รีบปิดไฟห้องน้ำแล้วออกมานอนบนเตียง คืนนั้นเกือบไม่ได้นอน ตอนตีสองกว่าๆไฟทั้งห้องกระพริบอีกครั้ง ทีวีที่ดึงปลั๊กออกยังคงติดขึ้นมา แต่คราวนี้ไม่ใช่ภาพกล้องวงจรปิดแล้วครับ มันเป็นจอขาวล้วนๆ มีแต่เสียงน้ำหยดลงพื้นดังติ่งๆ เป็นจังหวะ นัดเล่าว่า ผมเอามือปิดหูเลยพี่ กลัวจนตัวเกร็งไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง จนตีสามกว่าๆภาพก็หายไปเอง เช้าวันนั้น พอตื่นขึ้นมา นัดลงไปล็อบบี้ด้วยสภาพหน้าโทรมๆตาแดงๆป้าเอืองถามขึ้นว่า เมื่อคืนนอนหลับดีไหมลูก นัดตอบแบบฝืนๆว่า ก็พอได้ครับ แต่ในใจคือจะตายอยู่แล้ว พอเดินไปหยิบกาแฟซองที่วางให้ในห้องอาหาร เขาเจอกระดาษโน้ตใบเล็กๆ วางอยู่ใต้ถาดแก้ว เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ถ้าอยากปลอดภัย อย่าอยู่เกินคืนที่สาม นัดหน้าเสียเลยครับ แต่พอมองไปรอบๆ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีแขกคนอื่นนอกจากครอบครัวชาวจีนที่นั่งกินข้าวกันเงียบๆ นัดเอาโน้ตใบนั้นไปถามพี่เก่งผู้จัดการโรงแรม พี่เก่งหัวเราะแห้งๆ แล้วตอบว่า น้อง ใครมันจะไปเขียนอะไรแบบนั้นได้กันล่ะ โรงแรมผีสางไม่มีหรอกอย่าคิดมาก แต่แววตาของพี่เก่ง นัดบอกว่ามันไม่ใช่การปฏิเสธแบบขำๆ มันเหมือนเขารู้ แต่ไม่พูด หลังจากกลับมาห้อง นัดกะว่าจะนอนพัก แต่พอวางตัวลงบนเตียง กลิ่นหนึ่งก็ลอยมาในอากาศ กลิ่นผ้าเปียกหมักๆ เหมือนเสื้อที่ตากไม่แห้งแล้วทิ้งไว้นานๆ เขาลุกไปเปิดตู้เสื้อผ้า เสื้อคาร์ดิแกนสีกรมที่เคยเห็นหายไปแล้วครับ แต่กลับมีเสื้ออีกตัวหนึ่งห้อยแทน คราวนี้เป็นเสื้อผู้ชายสีขาวขุ่นๆ มีคราบเหลืองตรงปก เหมือนเสื้อคนงาน นัดไม่กล้าแตะอีกเหมือนเดิม รีบปิดตู้ดังปัง แล้วถอยออกมา
คืนที่สี่เริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ฟัง หัวค่ำฝนตกอีกแล้วครับ เสียงพายุพัดดังวีดไปตามหน้าต่าง นัดตัดสินใจว่าคืนนี้จะไม่นอน เปิดไฟทั้งห้องไว้นั่งกอดเข่ารอ แต่ราวๆเที่ยงคืนเสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกเกาะเกาะเกาะคราวนี้ไม่ได้มาจากกระจกระเบียง แต่มาจากตู้เสื้อผ้า
นัดตัวแข็งทื่อหายใจไม่ออกเลยครับ เขาเอามือกุมปากแล้วจ้องไปที่ตู้ เสียงเคาะดังขึ้นอีกเคาะเคาะ แล้วเงียบ นัดรวบรวมความกล้า เดินไปเปิดตู้ทันที ในนั้นไม่มีเสื้อผ้าแล้วครับ ทั้งคาร์ดิแกนทั้งเสื้อขาว หายหมด เหลือแต่ช่องลับด้านล่างตู้ที่ถูกไม้แผ่นเล็กๆ ปิดไว้ เขางัดออกแล้วส่องไฟจากมือถือเข้าไป เจอรูปถ่ายโพลารอยด์วางอยู่หนึ่งใบ ในรูปคือห้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ นี้เอง เตียงถูกหันไปอีกทิศหนึ่ง คือหัวเตียงหันไปทางระเบียง และในรูปมีเงาผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ข้างพัดลมดูดอากาศในห้องน้ำ นัดบอกว่าผมนี่แทบโยนรูปทิ้งเลยพี่ แต่มือมันสั่นจนทำไม่ลง คืนนั้นนัดไม่ได้นอนแม้แต่วินาทีเดียวครับ เขานั่งพิงหัวเตียงจ้องไปที่ตู้เสื้อผ้าตลอดเวลาจนเช้าเขาลงไปล็อบบี้ในสภาพเหมือนศพเดินได้ แต่สิ่งที่เขาเจอคือ ป้าเอื้องนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์เหมือนเดิม และบนโต๊ะข้างๆป้า มีโพลารอยด์หนึ่งใบวางอยู่ รูปเดียวกันกับที่นัดเพิ่งเจอในห้องเมื่อคืน
ผมขอจิบน้ำนิดนึง อืม พูดนานๆคอมันแห้ง โทษทีครับ เป็นต่อกันเลยครับ นัดเอาว่า พี่หลังจากคืนที่สี่ผมทนไม่ไหวแล้วจริงๆครับ ร่างกายผมมันไม่เหลือเรี่ยวแรงแล้ว ใจมันสั่นทั้งวันทั้งคืน แต่ปัญหาคืองานยังไม่เสร็จ เขาต้องถ่ายหมอกยามเช้าอีกหนึ่งรอบ ให้เพื่อนเอาไปตัดคลิปรีวิว ส่งลูกค้า ดังนั้นคืนที่ห้าเขาจำใจต้องอยู่ต่อ เช้าวันนั้นนัดตัดสินใจถามป้าเอื้องตรงๆ ป้า ห้องหนึ่งห้าสิบมันเคยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ป้าเอื้องทำท่าอึกอักก่อนตอบว่า ห้องนั้นเมื่อก่อนมันไม่ได้ใช้เป็นห้องแขกหรอกลูก มันเคยเป็นห้องพักคนงาน ช่างเขาซ่อมระบบน้ำทิ้งอยู่ตรงนั้นพอดี แต่วันหนึ่งก็มีคนตายในห้องนั้น คนงานคนนั้นเขาถูกเจอในสภาพที่หัวไปติดอยู่กับพัดลมดูดอากาศห้องน้ำ เขาล้มแล้วศีรษะมันพอดีกับช่องพัดลม นอนค้างอยู่อย่างนั้นทั้งคืน กว่าคนจะมาเจอก็สายแล้ว นัดเลยเอาพวงกุญแจที่เจอในห้องให้ป้าดู หนึ่งห้าสิบถึงสอง ป้าเอื้องหน้าซีดไปเลยครับ เธอบอกเสียงสั่นๆว่ากุญแจนี่ มันเป็นของห้องที่กั้นไว้ลูก ห้องนั้นเคยถูกเรียกว่า หนึ่งห้าสิบถึงสอง ใช้เป็นห้องเก็บของ หลังเกิดเรื่องเขาก็ปิดตายไป นัดขนลุกครับ เพราะเมื่อคืนก่อนเขาเพิ่งเจอโพลารอยด์ที่ถ่ายติดแนวผู้หญิงยืนอยู่ตรงพัดลมห้องน้ำ แล้วกุญแจที่ควรจะปิดตายกลับมาอยู่ในห้องเขาได้ยังไง
คืนสุดท้ายครับ คืนนั้น นัดเล่าว่าเขาไม่คิดจะนอนเลย เปิดไฟทุกดวงในห้อง นั่งกอดเข่าบนเตียงจนตีหนึ่ง แล้วสิ่งที่เขากลัวที่สุด ก็เกิดขึ้น เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มาจากประตูห้องน้ำ เคาะ นัดกลั้นหายใจทั้งตัว จ้องไปทางห้องน้ำ เสียงเคาะดังขึ้นอีก ตามด้วยเสียงน้ำไหล แล้วประตูห้องน้ำก็ค่อยๆ แง้มออกเอง ทั้งๆที่นัดจำได้ว่าปิดสนิท ในความมืด เขาเห็นเงาผู้หญิงผมยาว สวมคาร์ดิแกนสีกรม ยืนหันหน้าเข้ากระจกในห้องน้ำ ไหล่สั่น เหมือนกำลังสะอื้น นัดไม่รอช้า คว้ากระเป๋าลากออกจากห้องทันทีโดยไม่หันหลังกลับ เสียงฝีเท้าเขากระแทกพรมทางเดินดังตุบตุบลมหายใจหอบทีๆเหงื่อแตกเต็มตัว เขาวิ่งไปถึงล็อบบี้ ยื่นกุญแจหนึ่งสองสื่อคืนให้ป้าเอื้องทันที ป้ารับไว้เงียบๆแล้วพูดสั้นๆว่า ขอบใจนะลูก ที่คืนกุญแจ นัดออกจากโรงแรมตอนตีห้าขับรถลงดอยไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เขาสาบานกับตัวเองว่าจะไม่กลับไปที่นั่นอีกตลอดชีวิต และรูปโพลารอยด์ก็ยังอยู่ในมือถือเขาจนถึงวันนี้ นี่คือเรื่องที่นัดเล่าให้ผมฟังครับ โรงแรม หนึ่งร้อยห้าสิบ บนดอย ที่ใครหลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงตึกเก่าๆ แต่สำหรับคนที่เคยเจอมาด้วยตัวเอง มันจะไม่ใช่แค่โรงแรมธรรมดาอีกต่อไป และถ้าหากคุณชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้กับช่องหลอนนอนผวา เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆในตอนต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ